มัดแจ่วพร้อมพี่น้อง มีแจ่ว มีแจ่ว วันนี้มีแจ่วให้ฟรีเด้ เออ เริ่มขาย เปิดขายมื้อแรกนี่พี่น้อง ปกติสิขายห่อละถุงละสิบบาท มื้อนี้ให้ฟรี ผู้ใดมาซื้อ แจ่วอันซีฟู้ดกินกับต้ม ต้มไส้นะพี่น้อง เออ ที่ข้อยลงคลิปต้มไส้ก่อนหน้านี้ วันแรกแถมฟรี วันต่อไปห่อละสิบบาทว่าซั่น ตำเองนะพี่น้อง เฮ็ดไปซั่นละ ทำทุกอย่างนะพี่น้องที่ได้เงิน เออ หัวหาย ขายรองเท้า ขายรองเท้าพี่น้อง รองเท้ามือหนึ่ง แล้วก็เสื้อผ้ามือหนึ่ง มือสอง แล้วก็อาหารกับข้าวพี่น้อง เป็นจะเป็นออกแนวแนวอีสานเนาะ จะเป็น จะมีไอ้ จะมีย่างเนื้อ ทอดเนื้อ แล้วก็ไอ้ ไอ้แหนมปลากาย แล้วก็แหนมหมู แล้วก็ไส้ย่าง แล้วก็มีไอ้ต้ม ต้ม ต้มไส้นะพี่น้อง เออ กะส่ำนี้ แล้วก็มีแจ่ว แจ่วบอง แจ่วปลาร้า บัดนี้ก็แจ่วซีฟู้ด แล้วก็มีไอ้ส้มปลาจ่อมพร้อมนะพี่น้อง อาหารอีสานอีสาน ข้าวเหนียว ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนเด้อพี่น้อง อยู่นี่ล่ะ อยู่ทางรถไฟเป่ง เนี่ย ข้ามทางรถไฟเป่งนี่ล่ะ ก็สิมีร้านขายเสื้อผ้า แล้วก็ร้านขายกับข้าว อยู่ติดถนน ติดถนนเลยพี่น้อง มาอุดหนุนแหน่เด้อ เฮ็ดไปซั่นล่ะ ไคกว่าอยู่ซื่อพี่น้อง เออ ไปอยู่อเมริกาก็เฮ็ดงานด้านอาหารไทย มาอยู่นี่ก็มาขายกับข้าว มันก็คนละอย่างกันพี่น้อง มันคนละอย่างคนละสูตรกัน ไปแล้วจ้า พบกันคลิปหน้าค่ะ